สวัสดีเพื่อนๆ ชาวมหาเวทผนึกมารทุกคนนะคะ แน่นอนว่าเพื่อนๆ คงได้ดูมหาเวทผนึกมารภาคศูนย์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานีต่อไปก็คือ Jujutsu ซีซั่น2เรามาเตรียมความพร้อมกันก่อนดีกว่า ว่าซีซั่น2เราจะได้เจออะไรกันบ้าง ซึ่งถ้าเรียงเนื้อหาตามมังงะ เมโลจะขอแบ่งซีซั่น2ออกเป็น2 part นะคะ part แรกพระเอกจะยังไม่ได้กลับมาเป็นอิตาโดริยูจิ และจะไม่ใช่โอโคสึยูตะ พระเอกจาก Jujutsu ภาคศูนย์อีกด้วย แต่เป็นตัวละครที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี นั่นก็คือ อาจารย์โกโจซาโตรุ ซึ่งในซีซั่น2นี้ ช่วงแรก อาจารย์โกโจจะมาเป็นตัวละครหลักในการดำเนินเรื่องก่อน แล้วทำไมถึงต้องเป็นอาจารย์โกโจด้วยล่ะ ต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาใน part นี้จะเป็นตอนย้อนอดีตนะ ในสมัยที่อาจารย์โกโจยังเป็นนักเรียนปี 2 เป็นเรื่องราวก่อนภาคศูนย์ซะอีก ภาคศูนย์ว่าย้อนอดีตแล้ว ภาคนี้ย้อนยิ่งกว่า แล้วก็เราจะได้เห็นเพื่อนร่วมทีมอย่างเกโทซุโงรุและอีเออิริโชโกะตอนยังเป็นนักเรียนอยู่ ตอนนั้นคือเกโทยังไม่ได้เป็นตัวร้ายนะ บอกเลยว่าโคตรหล่อโคตรคนดี แล้วก็ภาคนี้จะเป็นภาคที่เฉลยจุดเริ่มต้นของหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุที่เกโทมาเป็นตัวร้าย รวมถึงเรายังได้เห็นตัวละครมากมายในอดีต ไม่ว่าจะเป็นคุณนานามิ สมัยที่ยังเรียนอยู่ชั้นปีหนึ่ง อุตาฮิเมะ เมเม ครูใหญ่ยากะมาซามิจิ ก่อนจะมาเป็นครูใหญ่ อีกทั้งยังเป็นการเปิดตัวละครใหม่ อย่างพ่อของเมงูมิอีกด้วย บอกเลยว่าโคตรโหด โคตรอันตราย เป็นอีกตัวละครที่เท่สุดๆ
僕が引くレベルのろくでなしでお家出てって君を作ったってわけ。
โดยเนื้อเรื่องย่อ ถ้าเอาแบบง่ายๆเลย ก็คือโกโจและเกโทนะคะ ได้รับภารกิจให้ไปคุ้มกันเด็กสาวคนสำคัญจากผู้ไม่หวังดี ถ้าเอาง่ายๆ ก็ประมาณนี้แหละ พูดเยอะเดี๋ยวจะเป็นการสปอยเอา แต่บอกเลยว่ามีคนหลายกลุ่มมากที่จ้องจะเล่นงาน ทำให้ต้องมีการวางแผนเพื่อรับมือ และอีกสิ่งที่เราจะได้เห็นในภาคนี้ก็คือ การบู๊สุดมันของอาจารย์โกโจคนดีคนเดิม บู๊มันทุกภาค แต่ภาคนี้มันเป็นพิเศษ เพราะศัตรูนี่คือเก่งเอาเรื่องเลย อีกทั้งยังได้เห็นเกโทสมัยตอนที่ยังเป็นคนดีบู๊อีกด้วย ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไง รอติดตามกันแล้วกันนะ หรือถ้าใครอดใจไม่ไหว ก็หามังงะเล่มที่8มาอ่านก่อนก็ได้ ซึ่งถ้าในมังงะนะคะ ภาคนี้ก็กินเวลาไปเพียงแค่2เล่มเท่านั้น เนื้อหาไม่ยาว แต่แอคชั่นโคตรมัน ส่วน part 2หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่า ภาคชิบูย่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อจากภาคแรกเลย ไม่ย้อนอดีตแล้ว แต่ถ้าจะดู part 2ให้เข้าใจ ยังไงก็ต้องดู part 1ก่อนอยู่ดี ซึ่งเรื่องราวใน part 2นี้ก็เกิดขึ้นที่ชิบูย่าตามชื่อภาคเลยนะ เป็นเหตุการณ์ที่เกโทนะคะ ได้นำวิญญาณคำสาประดับสูงมารวมตัวกัน แบบมีแผนการอะไรบางอย่าง อีกทั้งยังกางม่านจับคนเป็นตัวประกันอีกด้วย ทำให้เหล่านักเสวหลายๆคนต้องรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะช่วยผู้คน เป็นอีกเหตุการณ์ที่เดือดที่สุดก็ว่าได้ เราจะได้เห็นตัวละครที่เคยมีบทมาแล้วนะคะ กลับมาบู๊ให้เราดูกันแบบจาจาตา มาหมด ไม่ว่าจะเป็นยูจิ เมงุมิ โนบาระ มาคิ เมเม โกโจ นาโอบิโตะ คุณนานามิ หูย จริงๆมีเยอะกว่านี้อีกนะ ตัวละครเยอะแยะจนพูดไม่หมด ส่วนฝั่งวิญญาณคำสาปก็ไม่น้อยหน้า วิญญาณคำสาประดับพิเศษที่เราเคยเห็นกันคือมาหมด ไอ้เจ้ามาฮิโตะที่หลายๆคนไม่ชอบหน้าก็มานะ อีกทั้งยังมีเกโทซุโงรุมาเป็นแกนนำเหมือนเดิม ไอ้หมอนี่บ่นมันเยอะแฮะ ตัวละครเยอะขนาดนี้ ไม่ต้องบอกก็รู้เลย ว่าบู๊กันมันอย่างแน่นอน ภาคนี้คือต่อสู้กันมันแทบทุกคนเลยจริงๆ ที่สำคัญในภาคนี้ก็จะเฉลยหลายๆเรื่อง ที่เคยทิ้งปมไว้ในภาคก่อนๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเกโทยังมีชีวิตอยู่ ถ้าใครดูจูเจสึภาคศูนย์แล้วนะคะ บอกเลยว่าใครเห็นก็ว่าตาย แต่ดันมีบทในภาคแรกเฉย ซึ่งในซีซั่น2นี้เราก็จะได้รู้ความจริงทั้งหมด ถ้าอนิเมะทำถึงนะ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆ ก็มีประมาณนี้นะคะ กับสิ่งที่เราจะได้เห็นใน Jujutsu ซีซั่น2แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง แล้วเจอกัน